ไก่ค่อยไก่แต่บ้านหัวไฮดอกหน้าสวนไก่ค่อยไก่แต่ม่วนหมูเฮือนกับเราส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนมันสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่บ้านหนองแสง อำเภอหนองเรือเด้อพี่น้องจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่าควายน้อยพี่น้อง ควายสาวน้อยมีแต่ตัวแบบโอ้เด็ดๆงามๆทั้งนั้นเลย ผู้ใดได้ไปแพ็คคูโอ้บ่ธรรมดาครับผมเดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายครับผมเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิบ่เข้าไปใกล้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้ตาตากล้องเข้าไปเพราะว่าอ่า ควายมันสีตื่นๆพ่อเลี้ยงจักหน่อยครับผมเพราะว่ามันเหลียวเบิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันแปลกตาที่ใดบ่นี่ครับผมเอาสิมาถามรายละเอียดของควายน้อยทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่ามีเอกสารตอนนี้อยู่กับพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วล่ะครับผม อ่าหายเบิ่งตัวแรกตัวที่อ่าพี่สันจับอยู่นี่ อ่าตัวตัวนี้เป็นเป็นลูกใครพี่
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
อันนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องครับเสื้อสายของเบิ่มพันล้านป้าทนเขาลักษณะเขานะครับเขากลางดีนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งด้านหน้าด้านตาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กล้องเข้าไปอีกจังหน่อยนะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้งเพราะว่ามันอาจจะตื่นๆต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าในจริงๆแล้วก็คืออยากให้พี่น้องเฮาเห็นทุกสัดทุกส่วนของควายแต่ละโตนะครับผมมื้อนี้พี่สันเรามีอยู่สองสองโตนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นเป็นควายตัวเมียทั้งหมดเนาะครับ
ตัวเมียครับ
ครับผมตัวแรกที่ที่จับอยู่นี่ครับผมโอ้หางกะลามนะครับผมเป็นสีออกเหล้าเด้อพี่น้องควายน้อยได้จักเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้อายุได้สิบเอ็ดเดือนครับ
ตัวนี้ได้สิบเอ็ดเดือนกับความสูง
ประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบ
สูงร้อยยี่สิบสองบวกลบเปิดราคาไว้หลายปานใดครับผมเนี่ย
ตัวนี้ไว้เก้าหมื่นห้าพันครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
เอาพี่น้องครับผมราคาพี่สันเราเปิดไว้คือเก้าหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ควายงามอีหลีพี่น้องครับควายน้อยอายุอายุได้สิบเอ็ดเดือนเด้ครับผม
ครับ
ได้สิบเอ็ดเดือนเป็นลูกของเบิ่มพันล้านเอกสารอยู่กับพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับแข้งขาดีควายแม่นี่ก็เลยควายสาวน้อยตัวนี้ครับอายุได้สิบเอ็ดเดือนเบิ้งหางพี่น้องเบิ้งด้านหางเด้อพี่น้องเด้อเดิงเบิ้งด้านท้ายป้าท้ายเงาหางก็ใหญ่ครับผม เงาหางใหญ่ท้ายสวยนะครับผม เอาครับผมให้เบิ้งด้านหน้าพี่น้องครับโอ้เงาหูรัดเงาหูกำอีหลีพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มเลยนี่เป็นควายจักอ่องครับควายสามอ่องจีครับนี่
สามอ่องครับ
อ๋อควายสามอ่องผูกโบพี่น้องครับควายสามอ่องป้องขาดำโอ้หนาพัฒนาต่อพี่น้องควายตัวนี้ครับผมอายุเพิ่งได้สิบเอ็ดเดือนเป็นลูกเบิ่มพันล้านเอกสารครบนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนี่โอ้พี่น้องครับควายงามอีหลีตัวนี้ฝากพี่น้องไว้นะครับเบื้องด้านข้างทางข้างมีขวัญหาบเงินหาบทองได้พี่น้องเด้อควายตัวนี้ก็ถือว่าอ้างอายุยังยังหน่อยๆอยู่ได้สิบเอ็ดเดือนราคาเปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับ
ราคาพี่สันเราเปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันพี่น้องครับผมเป็นลูกเบิ่มพันล้านเป็นควายตัวแม่นะครับควายน้อยอยู่ท้ายกะงามเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผมผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรมาเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสามเจ็ด
ครับ
เจ็ดหกสามแปด
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมผู้ใดสนใจพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อราคาที่พี่สันเราเปิดไว้คือเก้าหมื่นห้าพันนะครับมันมีสองตัวหรือสิแพ็คคู่ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นลูกผู้ใดครับนี่อยู่ข้างกันนี่
อันนี้ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้พี่น้องครับผมมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญเนาะครับเนาะ ได้ได้ขวบหนึ่งพอดีดีครับผม
ขวบหนึ่งพอดีครับ
ได้ขวบหนึ่งพอดีพี่น้องป้าตัวนี้กับโอ้บ่ธรรมดางามอีหลีพี่น้องควายน้อยตัวนี้ครับผมสูงเท่าไหร่นะครับนี่
ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
ราคาเปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อกับควายน้อยตัวนี้โอ้ยเบิ้งเงาหูเราพี่น้องเบิ้งปลายหูนะครับ อันนี้เป็นลูกของเก่าเจริญนะครับผมเอกสารอยู่กับพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อครับละสันหลังตรงท้ายงามครับเบิ้งท้ายนะครับถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งครับควายน้อยตัวนี้อายุได้ขวบหนึ่งพอดีเป็นลูกของเก่าเจริญเอกสารยืนยันครบนะครับเขากลางเงาหูรัดเงาหูกำนะครับท้ายสวยท้ายงามแข้งขาดีนะครับผม อ่ารู้สึกว่าไล่หนากว้างควายตัวนี้เนาะครับเนาะไล่หนากว้างครับมองเต็มหน้าเต็มหลังเต็มท้ายดีนะครับผมแล้วก็เป็นควายสีออกเล่าเป็นควายน้อยอายุอายุได้ขวบหนึ่งพอดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกเก่าเจริญเบิ้งเขาเล่านะครับอัตลักษณ์ควายไทยโอ้ตาแต้มแก้มจำพี่น้องครับผมจะเป็นควายงามอีหลีตัวนี้ผู้ใดได้ไปบ่รับรองว่าบ่ผิดหวังแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบอกว่าให้มาต่อรองกันเอานะนี่สรุปรายละเอียดพี่น้องครับผมควายตัวตัวเมื่อกี้นี่ครับผมควายน้อยมันมีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวข้างหลังนี่นะครับผมเป็นลูกของเก่าเจริญนะครับอายุได้หนึ่งขวบพอดีความสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับราคาที่พี่สารเราเปิดไว้ก็คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันติครับผม
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสามเจ็ด
ครับผม
เจ็ดหกสามแปด
ครับผม อ่ามีควายน้อยอยู่สองตัวพี่น้องครับตัวหนึ่งเป็นลูกเก้าเจริญตัวหนึ่งเป็นลูกเบิ่มพันล้านผู้ใดมักตัวใดก็มาเลือกเอาหรือจะเอาเป็นคู่ก็ได้เป็นแพ็คก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ละตัวรับรองว่าพี่น้องได้ไปบ่ผิดหวังนะครับตัวแรกเป็นลูกของเก้าเจริญอ่าตัวแรกเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนี่สูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่ครับยี่สิบ
ยี่สิบสองบวกลบครับ
ยี่สิบสองบวกลบนะครับผม ลูกเก้าอ่าลูกเก้าเจริญนี่ยี่สิบเจ็ดนะครับลูกเบิ่มนี่ยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองครับแต่ละตัวความสูงก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวหนึ่งอายุได้แปดเดือนกว่านะครับตัวหนึ่งอายุได้หนึ่งขวบพอดีนะครับตัวที่หนึ่งขวบคือตัวที่พี่สันจับอยู่นี่เป็นลูกของเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อราคาตัวนี้เปิดไว้คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนาต่อรับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้องเบิ้งเอิกบักเผานะครับเบิ้งเป็นควายสามอ่องผมโอ้ควายตัวนี้งามนะพี่น้องเบิ้งข้อตอน อยู่ข้อเขาก็ใส่สอยพี่น้องครับลักษณะคือตัววีเนี่ยเขาเรียกว่าสอยบังในสิบนะครับผมตัวนี้งามอีหลีครับผมเป็นควายสามอ่องครับควายสามอ่องป้องขาดำพี่น้องโอ้แข้งขากะใหญ่นะครับท้ายกะงามควายน้อยตัวนี้อายุก็ยังหน่อยๆอยู่กับความสูงร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าพี่สันว่าอนาคตนี่ พอถึงช่วงผสมนี่ร้อยสี่สิบได้ไหมพี่
ได้ครับได้แน่นอน
เนาะครับผมตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งสังเกตเบิ้งพี่น้องครับผมตอนนี้เขาก็ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วคันได้ฮอดอ่าช่วงประมาณสองปีกว่าๆนะครับรับรองว่าร้อยสี่สิบนี่คือสบายๆเลยลูกเบิ่มพันล้านเอ้ยลูกไอ้เก้าเจริญตัวนี้ครับผมเป็นควายงาม
ครับ
ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็มาเลือกเอาหรือจะเหมาเป็นแพ็คก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไปทั้งสองตัวเลยก็ได้ผู้ใดอยากได้ทั้งสองตัวนี่ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้เนาะครับ
ครับผม
ราคายังสามารถต่อรองได้พี่น้องจะมาลดมาต่อรองกันเอาแต่ว่าอันนี้พี่น้องรับรองว่าผู้ใดได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังพ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากให้เบิ่ง พยายามเข้าไปท้ายใกล้ๆแล้วพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องเขาเห็นควายงามครับผม เบิ้งลักษณะขวัญเรานะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมเรามีอ่า มีขวัญพญานางแท่นนะครับผมมีขวัญพญานางแท่นนะครับผมที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นนะครับผมก็ให้กล้องเล่าแผ่นให้เบิ้งนะครับข้อกะใหญ่พี่น้องเล่าปากคอข้อปากแข็งนี่โอ้ยบ่ธรรมดาหนังหนาสาใหญ่มันสิตื่นๆเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยเนาะครับผมมันเขาเจ้าว่าฉีดยาพี่สันว่าเพิ่งฉีดยาไปมันเลยตื่นจักหน่อยนะครับหนาหวานอันนี้เป็นหนาบายสีพี่น้องหนายกอกเป็ดดีดี ครับหนาโหนกกระโหลกหัวโตเขากลางเขาเป็นเขาเขาตกขั้นซ้อนนี่พี่น้องโอ้งามอีหลีควายแม่นี่ควายสาวหน่อยครับผมอายุเพิ่งได้สิบเอ็ดเดือนเบิ้งขานะครับเนาะเบิ้งเอิกบักเผาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งเอิกบักเผาเบิ้งขานะครับขากะใหญ่เอิกบักเผากะย่านๆอยู่นี่รับรองว่า ควายสิเมดใหญ่อยู่เมดสูงอยู่ตอนช่วงประมาณห้าปีพี่น้อง อันนี้เพิ่งได้ปีเดียว
ครับ
ขนาดปีเดียวยังร้อยยี่สิบเจ็ดนาะครับเนาะส่วนห้าปีนี่ห้วยร้อยสี่สิบกว่านี่คือ
ครับ
ถือว่า จิบๆเลยครับเนาะ พี่สันว่าไหม
ครับ
ครับผม ราคาที่พี่สันเราเปิดไว้แต่ละตัวนี้ก็ยังสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ให้เบิ่งด้านหน้าพี่น้องขวัญมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ๋าอัตลักษณ์มาเต็มเลยพี่น้อง โอ้เริ่มเข่าใกล้ได้เรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้เมื่อกี้เราตื่นๆให้เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งข้อพี่น้องครับเล่าปากคอข้อปากแข็งอยู่แต่ละตัวครับผมข้อกับใหญ่ๆท้ายกับงามๆท้ายมีแต่ท้ายบักนาวตัดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอาให้เบิ่งท้ายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับผมให้เบิ่งท้ายนะครับท้ายก็เป็นท้ายบักนาวตัดนะครับมีขวัญตกสวงนะครับผมขวัญยุ้งข้าวแตกที่เขาเอิ้นนะครับผม ผู้บางคนเอิ้นขวัญยุ้งข้าวแตกผู้บางคนเอิ้นขวัญตกสวงเด้อพี่น้องเด้อหางกะลามดีครับผมควายแม่น้อยสองตัวนี่ครับผมหางลามมีขวัญด้านหน้าทุกตัวนะครับขวัญทุ่นเข่าเขาลักษณะกลางๆทุกตัวคือกันนะครับแต่ว่าอัตลักษณ์ควายไทยตัวลูกของ เก้าเจริญจะมาเต็มกว่าเนาะครับเนาะครับผมแต่ว่าตัวนี้ราคาบริษัทเราเปิดไว้เด้อพี่น้องราคาเปิดไว้คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม
ครับผมต่อรองได้ครับ
ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมส่วนลูกเก่า ส่วนลูกของเบิ่มพันล้านราคาเปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันนะครับหรืออยากได้ทั้งสองนี่เลยก็ได้
ครับ
ผู้ใดอยากได้สองตัวนี่แพ็คคู่ราคาเราก็สิลดให้อีกต่างหากครับผมราคาจะมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งได้อพี่น้องเด้อเอาเอกสารหลังจากที่พี่น้องเบิ่งควายงามแล้วแบบที่นี่เอกสารบ่ท่านไหนพี่น้องเขาเห็นนะครับผม ตัวนี้นะครับเอกสารของเก่าเจริญนี่คือตัวที่พี่สันจับอยู่นะครับผมส่วนอีก ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเบิ่มพันล้านนะครับผมอันนี้ของเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อมีใบมีเอกสารครบอ่ะก็คือตัวออกมนๆนี่นะครับผมก็จะมีสองตัวมีเอกสารครบทุกอันส่วนรายละเอียดจะมาคุยกันอีกเทียนึงนะครับผมว่าอ่าตัวนี้เท่าไรรายละเอียดจะมาลงรายละเอียดเรื่องเรื่องเอกสารเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเรายืนยันว่าเอกสารมีครบแน่นอนนะครับผมมีควายสองตัวเอาครับ สรุปรายละเอียดพี่น้องครับผมอันนี้ตัวที่จับอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อสรุปรายละเอียดครับผมสูงร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเนาะ
ครับ
เป็นควายแปดเดือนนะครับผมเป็นลูกของเบิ่มพันล้านเอกสารครบราคาที่เปิดไว้ก็คือ เท่าไหร่นะพี่
เก้าหมื่นห้าพันครับ
ราคาที่เปิดไว้คือเก้าหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาคุยกันอีกเทียนึงนะครับเบอร์โทรศัพท์ขันผู้ใดบ่ท่านเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสี่คืนให้ในรายการตัวนี้เป็นลูกของเอ่อเก่าเจริญครับผมความสูงสูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมสูงร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นควายได้อายุปีหนึ่งพอดีนะครับผมปีหนึ่งพอดีเป็นควายสาวทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อราคาที่พี่สันเปิดไว้คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมตัวนี้ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาคุยกันเอาอีกเทื่อนึงนะครับผมส่วนเรื่องราคาก็จะมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับผมพี่สันมีอะไรจะบอกกับ เอฟ ซี เราไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ควายงามนะครับผมควายน้อยสองตัวนี้ครับผมก็โทรมาหาพี่สันเราเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้ควายงามมาโทรมาต่อรองกันเอาเรามีอยู่สองตัวควายสาวน้อยอายุได้ขวบหนึ่งกับอ่าแปดเดือนนะครับผมผู้ใดสนใจตัวใดก็จังมาเลือกเอาครับผมส่วนผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจอยควายผอมควายบ่เป็นสัตว์หรือเป็นสัตว์บ่ชัดเจนให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อพ่อเลี้ยงภูเม็งมีวิตามินเกลือแร่ พี เอ็น พี นะครับผมกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีทั่วไทยแล้วก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผมผู้ใด เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเอามื้อนี้ทางทีมงานก็ขอขอบคุณพี่สันนะครับผมที่ให้มาเปิดราคาควายงามนะครับผมเอามื้อนี้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วนะครับเจอปัญหาควายจอยควายผอมก็โทรมาคุยกันนะครับผมแล้วผู้ใดมีควายงามๆนะครับว่าอยากเอาไปตลาดนัดนะครับผมก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ไกลอยู่ไกลพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาหน้าคอกให้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด